เหตุโอละพ่อ ภรรยาจอดรถจักรยานยนต์ไว้หน้าบ้านพัก ตื่นออกมารถจักรยานยนต์หาย สุดท้ายสามีขับไปจอดไว้ที่หน้าร้านค้าค่ะ ช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยตำรวจเอกสายยนต์ขึ้นนกคุ้ม พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งเหตุ รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าคลิกสีเทาดำ ที่จอดไว้ภายในโครงการหมู่บ้านชัดพี อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีหายไปหนึ่งคัน จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยชุดสืบสวน ที่เกิดเหตุเป็นบริเวณแคมป์คนงานไม่มีเลขที่ ภายในโครงการบ้านภูเวลล่าหมู่บ้านชัดพี พบกับนางละมุนสุพรรณอายุ ห้าสิบสอง ปีคนงานก่อสร้าง เป็นชาวตำบลกันทรารม อำเภอคูขัน จังหวัดศรีสะเกษเจ้าของรถ ยืนให้การต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุ นางละมุนสุพรรณอายุ ห้าสิบสอง ปีเจ้าของรถเปิดเผยว่า เมื่อช่วงค่ำได้จอดรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวไว้ที่บริเวณหน้าห้องภายในแคมป์คนงาน และได้เสียบกุญแจคารถไว้ จากนั้นได้เข้าไปนอนในห้อง พอตื่นเช้ามาก็พบว่ารถจักรยานที่จอดไว้ได้หายไปแล้ว ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที จนพบว่ารถจักรยานยนต์คันดังกล่าวจอดเสียบกุญแจและจอดทิ้งไว้ ที่บริเวณหน้าร้านขายของชำห่างจากแคมป์คนงานประมาณ ยี่สิบ เมตร ทางเจ้าของร้านแจ้งว่า สามีของนางละมุนอายุ ห้าสิบสอง ปีเจ้าของรถ ได้ขับขี่มาจอดเพื่อขอซื้อสุรา พอได้สุราก็เดินออกไปจากร้าน โดยได้จอดรถทิ้งไว้ที่บริเวณหน้าร้านตลอดทั้งคืน ตนจึงต้องปิดประตูข้างนอกร้านเพื่อป้องกันไม่ให้รถหาย เบื้องต้นคาดว่าสามีของเจ้าของรถมีอาการมึนเมา แล้วขับขี่รถจักรยานยนต์มาซื้อสุรา ก่อนลืมขับขี่รถจักรยานยนต์กลับ